สวัสดีทุกคน วันนี้ ห้าโมงสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เราก็เดินทาง แล้วก็มีเรื่อง อยากจะคุยกันแบบบ้านๆนะ เล่าให้ฟังถึงมุมมองของเรา มีเรื่อง นโยบายภาครัฐ มันมีสิ่งที่เราคิดก็คือว่า นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ย ที่แต่ละพรรคเขาก็คิดนโยบาย นโยบายคือสินค้าน่ะ ถ้าเป็นทางการค้าเนาะ ทางธุรกิจ นโยบายก็คือสินค้า นำเสนอต่อลูกค้าก็คือประชาชนน่ะ นโยบายคือสินค้า ผลตอบแทนต่อนโยบายที่ขายไปก็คือคะแนนเสียงนะ เพราะฉะนั้นแต่ละพรรคเนี่ย ก็ต้องมีการประมวลหานโยบายเพื่อให้ประชาชนสนใจอ่ะ แล้วแน่นอนน่ะแต่ละพรรคก็จะต้องมีนโยบายที่แตกต่างกันไป อาจจะมีบางส่วนที่เหมือนกันบ้าง แต่หลายๆส่วนแต่ละพรรคก็จะต้องมีจุดเด่นที่แตกต่างไป เป็นอัตลักษณ์เป็นลักษณะเฉพาะของตัวเองอ่ะ ที่จะหาคะแนนเสียงให้ประชาชนนิยมมากกว่าพรรคอื่นนะ เพราะฉะนั้นพรรคกอไก่ก็ยังมีนโยบายไม่เหมือนกับพรรคขอไข่อ่ะ ขอไข่ก็ไม่เหมือนกอไก่ไม่เหมือนฮอนคู่ก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็นโยบายหลายเรื่อง ถ้าเป็น นโยบายเชิงรุก ย่อม เป็นนโยบายที่ ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน เพราะเป็นนโยบายเชิงรุก แม้แต่ทางการค้า ที่เป็นการตลาดเชิงรุกเนี่ยและสินค้าเชิงรุกเนี่ยก็เป็นเรื่องการตลาดแล้วก็ตัวสินค้าหรือตัวบริการเนี่ย ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้น เมื่อมีนโยบายใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย แล้วหลายภาคส่วนเช่นนักวิชาการเนี่ยจะไปทึกทักเอาทฤษฎีหลักการแนวคิดเดิมๆมาจับเนี่ย เราว่ามัน มันไม่สอดคล้องนะ เพราะการพัฒนาเนี่ยมาจากความคิดใหม่ๆเสมอถ้าไม่มีความคิดใหม่การพัฒนาก็ไม่เกิดเป็นหลักธรรมดา การแข่งขันในตัวสินค้าทางการเมืองก็คือนโยบายก็แข่งขันกันไป แต่ การแข่งขันจะสิ้นสุดก็คือ ประชาชนเลือก ประชาชนเลือกยกแรกก็คือประชาชน เขตนั้นเขตนี้เขตโน้น ตัวสส เลือกแล้วก็จบ แล้วประชาชนเลือกในภาพรวม ก็คือบัญชีรายชื่อเลือกแล้วก็จบ พอประชาชนเลือกแล้วว่าพรรคนี้ได้สสกี่คนพรรคโน้นได้สสกี่คนก็ต้องไปแข่งยกสอง ในรัฐสภาอีกว่ายกสองนั่นน่ะพรรคไหนจะรวบรวมคะแนนเสียงได้มากกว่ากัน ยกแรกอาจจะเป็นพรรคกอไก่รวบรวมเสียงได้มากที่สุดนะ แต่ยกที่สองไปรวบรวมเสียง ในสภาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นพรรคคนละคู่รวบรวมเสียงได้มากที่สุด ซึ่งตามกติกาเนี่ย ไม่ได้บอกนะ ว่าจะต้องให้พรรคที่หนึ่งเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลก่อนรัฐบาลหลัง เพียงแต่ว่ามีเรื่องของ กฎ กติกาไม่มีกำหนดแต่มารยาท ที่ให้พรรคลำดับหนึ่ง มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนเพื่อรวบรวมเสียงให้ได้ให้ได้ ให้ได้ในยกที่สองเนี่ยนะ ก็ว่ากันไป และหลังจากนั้นใครเป็นรัฐบาลก็นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ นโยบายของฝ่ายรัฐบาลถ้าบอกว่าต้องการไปภาคเหนือไปเชียงใหม่เชียงราย พรรคที่เป็นฝ่ายค้านบอกว่าต้องการไปภาคใต้ ไปประจวบไปสุราษฎร์ เมื่อประชาชนเขาเลือกแล้วยกหนึ่งและยกสอง คนที่ ฮะบอกว่าจะไปเชียงใหม่เชียงรายชนะ มันก็จบอ่ะ ก็ต้องให้เขาทำ ตามนโยบายคือไปเชียงใหม่เชียงราย ส่วน ฝ่ายค้านที่ยังไม่ได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติก็มีหน้าที่ ในการตรวจสอบว่าการเดินทางไปเชียงใหม่เชียงรายนั้นน่ะ ปลอดภัยไหม ประหยัดไหม สวัสดิการขณะเดินทางไปประชาชนได้ยังไงตามที่สัญญาไว้ได้หรือเปล่า ทำได้ตามที่สัญญาไว้ได้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่กรณีที่ว่า ตัดสินไปแล้วว่า คนที่พรรคที่มีนโยบายจะไปเชียงใหม่เชียงรายเขาชนะแต่กลับ มาเถียงว่าจะต้องไปภาคใต้ตามพรรคของฉันคือประจวบคือสุราษฎร์เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น มันกลายเป็นการแข่งขันกันไม่รู้จบไง แข่งขันกันไม่รู้จบ และนั่นก็เท่ากับการเมืองมันไม่นิ่ง เมื่อการเมืองไม่นิ่งเนี่ยการบริหารประเทศมันก็ไม่เดิน นักวิชาการก็เหมือนกันก็ต้องรู้ตรงนี้ ว่ามันจบไปแล้วว่าประชาชนเขาเลือกว่าจะไปเชียงใหม่เชียงราย ก็ตรวจสอบเพียงแต่ว่าการไปเชียงใหม่เชียงรายนั่นนะ มันปลอดภัยไหมจะเดินทางยังไงประหยัดไหมอะไรไม่แค่นั้น ไม่ใช่ว่าเขาบอกไปเชียงใหม่เชียงรายจะไปหนึ่งสองสามสี่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ออกมาให้ข่าวกันกขคง A B C D มันก็เกิดอาการกระเพื่อมสร้างความสับสนให้กับประชาชนสร้างความสับสนให้กับสังคม ไอ้อย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่พึงเกิดพึงมี เพื่อนนักวิชาการ บางส่วนและขาประจำ ควรจะต้องมองแล้วก็ทบทวนตัวเองว่าตกลงทำอะไรอยู่เพื่ออะไร และอีกประการหนึ่ง นโยบายเนี่ย พรรคการเมืองต่างๆออกนโยบายเนี่ยเขาให้องค์กรภาครัฐ ซึ่งในองค์กรภาครัฐก็จะมีเจ้าหน้าที่ องค์กรภาครัฐมีหน้าที่มีอำนาจในการตรวจสอบ ว่านโยบายอย่างนั้นน่ะ ชอบด้วยกฎหมายไหม มีอะไรขัดข้องไหม เมื่อชอบด้วยกฎหมายแล้วไม่มีอะไรขัดข้องนะ ตาม กติกาต่างๆที่ให้อำนาจกกตเนี่ยนะ ก็หมายถึง นโยบายนั้นสามารถ จึงสามารถเอาไปหาเสียง เอาไปทำสัญญาประชาคมประชาคมคือประชาชนก็ตัดสินใจเลือกไม่เลือกก็ว่าไป แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ กลายเป็นว่า เมื่อกกต เป็นองค์กร และมีเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจตามกฎหมายแล้วเนี่ยบอกหาเสียงได้กลับเป็นว่า เฮ้ย ประชาชนเลือกมาแล้วปรากฏว่า มีองค์กรบางองค์กรอีกบอกว่ามันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายมีนักวิชาการว่าทำไม่ได้มันผิดกฎหมายไอ้นักการเมืองอีกพรรคหนึ่งก็บอกทำไม่ได้ไม่ผิดกฎมันผิดกฎหมาย ตกลงมันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ มันคือระบบประชาธิปไตยยังไงนั่นน่ะ แล้วข้อสำคัญ ที่มองมองดูเนี่ย กกตบอกว่าหาเสียงได้ทำไปทำมาบางพรรค นโยบายที่เอาไปหาเสียงดังกล่าวเนี่ยมีปัญหาเนี่ยตามหน้าข่าวเนี่ยว่าเอ๊ะจะถูกยุบพรรคหรือเปล่า จะถูกยุบพรรคหรือเปล่า มันขนาดนั้นเจ้เหรอ ก็กกตดูแล้ว ว่าเป็นนโยบายที่ออกหาเสียงได้ก็แสดงว่ามันไม่ขัดข้องตามกฎหมาย มันก็มีปัญหาว่า เมื่อกกตเนี่ยมีหน้าที่มีอำนาจในการใช้ดุลพินิจ แต่ปรากฏว่า ไอ้สิ่งที่บอกว่าชอบด้วยกฎหมายเนี่ยในภายหลังกลับบอกไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยแล้ว ความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็น accountability responsibility เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหน และถ้าเกิดองค์กรภาครัฐต่างเป็นอย่างนี้เนี่ย อนุญาตตรงนั้นไปแล้วและต่อมากลายเป็นว่าอีกองค์กรบอกว่าทำไม่ได้ องค์กรนี้บอกว่าเออให้ให้อนุญาตแล้วทำได้อีกองค์กรบอกว่าทำไม่ได้และความเชื่อมั่นในกระบวนการหรือในระบบอำนาจรัฐมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่มันคือ แหล่งกำเนิดมันมีมาตั้งแต่สองห้าสี่เก้า และขยายมาเรื่อยจนกระทั่งมารัฐธรรมนูญปีสองห้าหกศูนย์ เราจึงบอกตลอดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องพัฒนารัฐธรรมนูญปีสองห้าหกศูนย์ เพื่อให้การใช้อำนาจมันหยุดนิ่งมีเสถียรเกิดความเชื่อมั่นเกิดศรัทธาไม่ใช่แกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้ กกต.บอกว่าหาเสียงได้ พอหาเสียงได้กลับมีปัญหาจะถูกยุบพรรคไหม แล้วเหมือนปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย พรรคที่ หาเสียงบอกว่า จะเอาเงินดิจิทัล ออกมาใช้ ผ่านระบบบล็อกเชน ทำไปทำมา ดูมีการขัดขวางองค์กรก็บอกทำไม่ได้องค์กรนี้ก็บอกทำไม่ได้ผิดกฎหมายโน่นนี่นั่นนักวิชาการก็บอกว่าทำไม่ได้โน่นนี่นั่น ไอ้พรรคหนึ่ง ด้วยนโยบายอย่างนั้นกำลังมีปัญหาว่าจะถูกยุบพรรคหรือเปล่า ไอ้อีกพรรคหนึ่งมาเป็นรัฐบาลด้วยนโยบายอย่างนี้บอกว่าทำไม่ได้ ตกลงมันยังไงกันครับทุกคน เราไม่ได้บอกว่านโยบายไหน ควรไม่ควรดีไม่ดีนะแต่ปัญหาคือเมื่อองค์กรที่ทรงอำนาจตามกฎหมายของรัฐบอกว่าหาเสียงได้ก็คือชอบด้วยกฎหมาย เมื่อนำสู่สัญญาประชาคมคือประชาชนเลือกแล้วเนี่ยกลับบอกว่าเฮ้ยจะถูกยุบพรรค เราไม่ได้บอกว่านโยบายนั้นถูกไม่ถูกนะแต่กกต.บอกว่าหาเสียงได้แล้ว ถ้ามันไม่ถูกกฎหมายก็อย่าให้หาเสียงสิ เพราะฉะนั้น อำนาจรัฐจะเสียความเชื่อถือเชื่อมั่น เหมือนเราพูดถึงเงินดิจิทัลเนี่ย เงินดิจิทัลเนี่ย ขณะนี้ก็มีปัญหาว่าทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ แล้วตกลงมันยังไงเนี่ย พรรคหาเสียงมาแล้ว นโยบายที่ให้ไว้กลับนำมา ปรับสู่การปฏิบัติไม่ได้ แล้วประโยชน์ของเงินดิจิทัลเนี่ย ที่ผ่านบล็อกเชนเนี่ย ประเด็นแรกประโยชน์ของเขาก็คืออะไรรู้ไหมในมุมมองของเรานะ ก็คือช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจต่อประชาชน ประเด็นแรกจะบอกว่าเป็นการแจกเงินก็ได้ ประเด็นแรกนะประโยชน์คือการแจกเงินช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจประชาชนค่าใช้จ่าย แต่เป็นตัวเงินที่เรียกว่าดิจิทัลนะ ผ่านระบบบล็อกเชนนะ แล้วเอาไปซื้ออะไรก็ตามที่ เขาเขียนโปรแกรมมานะ จะซื้อตามใจชอบไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการแจกเขาจึงแจกให้ทั่วถึงกันทุกคนนะ แจกให้ทั่วถึง แล้วเวลาจะใช้ให้ใช้ ตรงเป้าที่เขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะประเด็นที่สอง หนึ่งคือแจกช่วยเหลือแจกเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายประชาชนประเด็นที่สองคือกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาจึง ช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายกับประชาชนทุกคนจะเรียกว่าแจกก็ได้ แล้วก็หว่าน เงินเนี่ยดิจิทัลเนี่ยที่เป็นดอกผลเนี่ยหว่านถ้าเป็นพันเมล็ดพันธุ์พืชก็หว่านทั่วทั้งประเทศนั่นแหละ นั่นคือการกระตุ้น ทั่วทุกพื้นที่ แล้วกระตุ้นอะไรบ้างล่ะเขาก็มองดู กระตุ้นอะไรบ้างล่ะ ก็ ธุรกิจ สินค้าการบริการที่เขามีเป้าหมายไง ที่ว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตได้แล้วก็ช่วยเหลือธุรกิจด้วย ซึ่งตรงกันข้ามกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ อีกแบบหนึ่งก็คือ จะเอาเงินน่ะ ไปจัดซื้อจัดจ้างสร้างถนนบ้างมันก็ได้แต่บริษัทใหญ่ กลุ่ม กองกองเอาเยาะอยู่ในกรุงเทพกองกองเอาเยาะอยู่ในตัวเมืองจังหวัดอะไรเงี้ย จังหวัดใหญ่ๆเงี้ย แต่อันนี้กระตุ้นเศรษฐกิจก็คือหว่านให้ประชาชนทั่วถึงแล้วก็ทุกพื้นที่ แล้วก็มีเป้าหมายให้ซื้อสินค้าและใช้บริการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างทั่วถึงเนี่ยอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นเมล็ดพืชก็คือหว่านทั่วทั้งประเทศอ่ะ มันก็จะงอกเงยทั้งประเทศนี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในมุมมองของเขาที่ที่ ตัวเรามองเห็นนะ การกระตุ้นเศรษฐกิจสมัยก่อนใช่ไหมสร้างถนนสร้างตึก ซื้อโน่นซื้อนี่มันก็จะกองอยู่กับ พ่อค้าหรือบริษัทรายใหญ่ๆแค่นั้นเองอ่ะ มันกลายเป็นถ้าเป็นต้นไม้ก็คือขึ้นอยู่พื้นที่เดียวกลุ่มเดียวน่ะไม่ทั่วทั้งประเทศอ่ะที่อื่นเป็นทะเลทรายแต่พื้นที่นึงเป็นโอเอซิสอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะ แล้วนอกจากประเด็นแรกที่เราพูดไปแล้วก็คือแจกเงิน ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของประชาชนประเด็นที่สองก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเด็นที่สามก็คือว่า สร้าง ระบบการเงินในโลกเสมือนจริงที่เราเคยพูดมาแล้ว ที่พลังอำนาจแห่งชาติก็คือ เศรษฐกิจ หัวใจเศรษฐกิจก็คือการเงิน แล้วบล็อกเชนเนี่ย มันเหมือนกับ แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยจะบอกว่าเป็นธนาคารหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเนี่ยต่อกันเป็นเครือข่ายก็ได้ ต่อกันเป็นเครือข่ายก็ได้ และระบบนี้มันอยู่ในโลกเสมือนจริงธนาคารถ้าไม่ปรับตัวก็จะเหมือนกับบริษัทใหญ่ๆเช่นโกดัก ที่ไม่ปรับตัวก็มีปัญหาแล้วก็ล้มหายตายจากไป ธนาคารก็ต้องปรับตัว ปรับตัวให้อยู่ได้ก็ต้องปรับตัวเข้าสู่ระบบโลกเสมือนจริงเหมือนกันจะปรับยังไงก็ต้องแล้วแต่ต้องไปคิดวางกลยุทธ์ ยุทธศาสตร์กันไป เราระบบบล็อกเชนเงินดิจิทัลที่ใช้คู่กันตรงนี้เนี่ย ตัวเราเนี่ย เหมือนกับมีธนาคารประจำตัวนะ ถ้าเราเห็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะ มันขนคนใช่ไหม วิ่งปลุดปลาดไปโน่นไปนี่ฮะ แต่ระบบบล็อกเชนเนี่ย ที่เป็นเครื่องมือ สำหรับ เดินการเดินทางของเงินดิจิทัลเนี่ย มันเป็น ถนนหรือทางเดินของเงินความเร็วสูง จาก เราไปหากอไก่จากกอไก่ไปหาคอควายวิ่งไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทั่วไปหมด ด้วยความเร็ว แล้วก็สะดวก แต่เมื่อชาสร้างเงินดิจิทัลมาแล้ว แล้วก็บล็อกเชนมาแล้ว ถ้าสร้างมาแล้วมันก็คือสร้างอ่ะ เหมือนกับสร้างตึกต่อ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 กันไปหรือถนนต่อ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 เป็นเครือข่ายเหมือนร่างแหอย่างนั้นสร้างถนนมาแล้วสมมุตินะ สร้างถนนมาแล้ว สร้างถนนมาแล้วถนนก็คือถนน ถ้าประชาชนไม่คือไม่ใช้มันก็คือถนนว่างเปล่าบล็อกเชนก็คือระบบเครือข่ายของถนนที่ ให้เงินวิ่ง มีบล็อกเชน มีเงินดิจิทัล อยู่ในนั้น มันก็กองอยู่งั้นแหละ ไม่ได้ใช้เขาจึงต้อง ให้คนมาใช้ผ่านอะไร ผ่านแจกเงินคนละหมื่นนี่ไงเป็นเงินดิจิทัลไง เพราะฉะนั้นระบบโครงข่ายถนนของเงินดิจิทัลเนี่ยที่เรียกบล็อกเชนเนี่ย เมื่อประชาชนมาใช้ปุ๊บมันก็สมบูรณ์ไงมีของสร้างของให้เสร็จแล้วแล้วคนก็คือประชาชนมาใช้อย่างหลากหลายทั่วประเทศอย่างทั่วถึง ระบบบล็อกเชนที่เป็นเครื่องมือของเงินดิจิทัลจึงสมบูรณ์เพราะมีของคือบล็อกเชนมีเงินดิจิทัลแล้วมีคนเข้ามาใช้แล้ว เมื่อจึงสมบูรณ์ไงไม่ร้างไง ไม่ใช่ถนนร้างไม่ใช่ถนนควายเดินไง นี่แหละ คือประเด็นที่สาม แล้วทุกคนคิดดูนะ ถ้าถนนประเทศไทยเนี่ยมันเป็นรถไฟความเร็วสูงสะดวกสบายหมดประเทศรอบข้างก็จะวิ่งมาใช้ประเทศเราใช่ไหม จะวิ่งมาใช้ประเทศเราเราจะเป็นศูนย์กลางของการคมนาคม ในเมื่อประเทศไทยเนี่ยสร้างถนนความเร็วสูงของการเงินในโลกเสมือนจริงที่เรียกว่าบล็อกเชนและก็เงินดิจิทัลเนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ยสมบูรณ์แล้วมีของแล้วก็มีคนเนี่ยของก็คือระบบคนก็คือที่แจกเงินหนึ่งหมื่นไปใช้เนี่ย เราจะเป็นศูนย์กลาง การเงินในโลกเสมือนจริงนะ พลังอำนาจแห่งชาติเราจะแข็งแกร่งทันทีเลย และเราเป็นศูนย์กลางประเทศอื่นๆก็มาใช้ผ่านเราเราก็เก็บค่าตงไง ไอ้ตรงนี้ไงถึงกระทบกระเทือนต่อเป็นผลประโยชน์ระหว่างประเทศด้วยที่เราเคยพูดว่า ชะตาบุญของเงินดิจิทัล ไม่ต่างจากเอเชียบอนด์ เพราะเป็นตัวขัดผลประโยชน์ทั้งในประเทศและผลประโยชน์ระหว่างประเทศ แต่ปัญหาก็คืออะไรนโยบายหลายเรื่อง ที่มีการเปลี่ยนผ่านอย่างขนาดใหญ่เช่นระบบการเงินตรงนี้ย่อมกระทบเป็นเรื่องธรรมดา ธุรกิจแม้จะเป็นสีขาวก็ตามเนี่ยแต่เป็นประเภทเสือนอกินก็คือประเภทผูกขาดต่างๆเนี่ย ก็กระทบ เขาก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลง ก็ย่อมมีการขัดขวาง มีกระบวนการขัดขวางเสือนอนกินเนี่ยเป็นปัญหาละต่อเขา ประเด็นที่สอง เราเข้าใจเอาเองว่าต่อไปเนี่ยเมื่อมีผลสำเร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย การจะ จัดซื้อ จัดจ้าง ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆเราเข้าใจและเชื่อว่าจะต้องผ่านบล็อกเชนการใช้จ่ายเงินและเป็นเงินดิจิทัล การโกงภาษีที่เรียกว่าคอร์รัปชัน มันก็ทำได้ยากถึงกับทำไม่ได้ เพราะเงินดิจิทัลแต่ละตัวเนี่ยจะไปไหนไปไหนเนี่ย มันตรวจสอบได้ง่าย มันมันตรวจสอบ ได้ง่ายว่าไปตรงไหนตรงไหน มันก็จะทำได้ยากรวมทั้ง นอกจากการ บังหลวงคือการโกงภาษีอากรจากการจัดซื้อจัดหาหรืออะไรต่างๆเลยเนี่ย การฉ้อโกงประชาชนเนี่ย เช่น call center เนี่ย ก็จะรู้ว่าไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยมันไปไหนไปไหน ก็จะทำได้ยาก แล้วกระบวนการสำคัญเนี่ยกระบวนการฟอกเงินก็จะทำได้ยาก เพราะ มันจะเห็นว่าตัวเงินเนี่ยไปไหนไปไหนไปไหนเหมือนกับอะไร มันจะมองดูเหมือนกับเราตั้ง เดินทางแล้วเราดูเดินทางตามแผนที่ Google เนี่ยจะเห็นนะว่ามันไปไหนไปไหนหรือว่าถ้าดูเรดาร์จะเห็นแล้วว่าไปไหนไปไหนไปไหน ดูสายทางการเงินได้ มันการฟอกเงินจะทำได้ยาก และระบบกฎหมายป้องกันหรือกำจัดการฟอกเงินจะมีประสิทธิภาพสูงสุด พวกฟอกเงินจึง ไม่ชอบเช่นกัน แน่นอน ธุรกิจ สีเทาสีดำ ย่อมกระทบแน่นอน ย่อมกระทบแน่นอน และธุรกิจสีเทาสีดำ เคยมีการวิจัยเมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สมัยนั้นบอกว่ามี สี่ห้า แสนล้านนะ สมัยนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เรายังไม่มีตัวเลขตัวเลขก็ก็ไม่พูดถึงก็แล้วกัน แต่ไม่น้อย ธุรกิจสีเทาสีดำต่างๆเหล่านี้ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเม็ดเงินเข้าไปอยู่ใน ในพยาธิที่เกาะกินร่างกายของ มิสเตอร์ประเทศไทยเนี่ย เป็นพยาธิ ก็จะมีปัญหาถ้าระบบเงินดิจิทัลเนี่ย มันสามารถก่อสร้างขึ้นมาได้ในครั้งนี้เนี่ย อะไรอีกตัวหนึ่ง ที่เราจะจะพูดถึงก็คือ ต้นทุนในการสร้าง เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ยต้นทุนในการสร้างเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยต้นทุนสูงนะ มีต้นทุนสูงนะ วัสดุในการมาเอามาสร้างแม้แต่ แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบต่างๆเหล่านี้กระดาษเอานำนำมาใช้เนี่ยต้นทุนสูงนะหม่งหมึกเอามาใช้เนี่ยต้นทุนสูงนะกระบวนการผลิตเหรียญกระบวนการผลิตแบงค์ต่างๆก็ต้นทุนสูงนะแต่เงินดิจิทัลเกือบไม่มีต้นทุนเลย นอกจากแรงงานของโปรแกรมเมอร์ต่างๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เราพูดถึงว่านโยบายหาเสียงแล้วเนี่ยกกต.ตรวจสอบแล้วเนี่ย หลังจาก ประชาชน ลงนามเลือกให้เป็นสัญญาประชาคมนะ และจะมาสงสัยว่ามันผิดกฎหมายได้อย่างไร นั่นประเด็นที่พูดไปและประเด็นสุดท้ายก็คือ มาจิ้มถึงนโยบายเงิน ดิจิทัลนะ ว่ามันมีผลดียังไงตามสายตาของเรา เอาละก็เป็นมุมมองของเราเนาะ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในสมาชีพสมาชีวิต โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ